ด้านใน นอก
ด้านนอก ด้านนอก
เข้ามาสอดขึ้นแล้ว สอดขึ้นแล้ว เอาไปด้านหน้า เชือก เอาไปด้านหน้า ด้านหน้า
นานาเออ
โอเคหน้า แล้วก็กลับ กลับมาสอด สอดเข้ารูเดิม ตรงนี้นี่ ยากกว่าเดิมไหมเนี่ย
อยากก็เก่าแล้วด้วย
เนี่ยกว่าเก่า
ต่อไปนะ ต่อไปนะ จับ จับสองฝั่ง เมื่อกี้เราเป็นปมตาไก่แล้ว ต่อไปเราจะทำหัวล้านชนกันได้นะครับก็คือ
หัวล้านชนกัน
เราจะมัดเหมือนเดิม แต่จะมีเชือกอยู่ตรงกลาง แบบเนี้ยอ้อม เอาแกะแกะออกก่อน แกะปมตาไก่ตัวเก่าออกก่อน
แกะอันเดิมออกก่อนลูก
แกะออกก่อน
นี่ให้จังสิบันนี้
อ่ะ
เอาเชือกมาขนานกันสองเส้น
จับสองเส้น สองเส้นจับขนานกัน
อืมขนานกันสองเส้น
แบบเนี้ยอ่ะ
อ่ะดึงดึงลูก
นะดึง
โอเค
ดึงให้มันส้นเท่าเท่ากัน
พูดไป
เอาตรงปลายเชือกทีนี้นะทำปมตาไก่
ยาวๆเผื่อไว้ เผื่อผูก
ทำปมตาไก่แต่จะมีเชือกอยู่ตรงกลางด้วยทำปมตาไก่เหมือนเดิมเลย เนี่ยปมตาไก่แต่จะมีเชือกตัวนี้อยู่ขั้นกลาง
อืม
ตรงรูตรงนี้
อย่างนี้ใช่ไหมลูก เสร็จแล้วหนูมาจับตรงนี้ หนูมาจับตรงนี้ก่อน
อ่าแต่ละส้น
ตายังงามตา
ใช่ ปล่อยมือนึงปล่อยมือนึง
หนูต้องทำ
ปล่อยมือนั้นออก
อันนี้ผูกใช่ไหม
ปล่อยเออ เสร็จแล้ว
ลายไม้งามตา
หนูหมุนมันหนูม้วนเหมือน
ไม่ได้
อันนี้
เมื่อกี้
อันนี้อะไร
หมุนเหมือนเมื่อกี้เลย
ทำปมตาไก่เหมือน
ผูกใช่ไหมคะ
หยิบเชือกอันนึง
เดิมเหมือนเดิมแต่เราจะมีเชือกอยู่ตรงกลาง
หยิบเชือกอันนึง
ผูกนี่ผูกส้นใครส้น
อะ
นี่หยิบตัวนี้
มันแล้วก็ยังไง
แล้วผูกแล้วม้วนอย่างนี้
ดึง โอเคไหม ทำเป็นไหมอย่างนี้
อ้อมอ้อม ไม่ได้
ม้วนอย่างนี้
นี่นี่นี่
อ่ะทำเราเราทำแบบนี้ใหม่
มัดส้นใครส้นเรา
ม้วนใหม่
แบบนี้ใหม่ แบบนี้
อ่า หนูลองทำเอง
เอาเชือกตัวด้านบนอ้อมเชือกตัวด้านล่าง
หนูลองผูกดู
เอาเชือก
เชือกด้านบน เส้นด้านบน
อ่า
อ้อมเชือกด้านล่าง
อันไหนลองทำข้างนี้สิ
อันนี้ก็ผูกกับอันนี้ต้นนี้ก็ผูกกับอันนี้อ่า
แล้วก็เอาไปด้านหน้ามันจะมีรูเห็นไหมรูเหมือนเดิมเลย
ลอง
เหมือนปมตาไก่ของเรา
ผูกอย่างนี้คุณครูจะสอนอยู่สองเงื่อนคือหนึ่งเงื่อนพิรอดสองนะคะ คือเงื่อน
ปมตาไก่
เงื่อนปมตาไก่นะคะ เงื่อนพิรอดจะง่ายมาก อ่ะนักเรียนดูตามครูนะคะ มือข้างนี้คือมือข้างขวาใช่ไหมขวาใช่ไหมขวา มือข้างนี้คือมือข้างซ้ายอ่ะนักเรียนชูขึ้นมาเหมือนครูเลย เสร็จแล้วเอามือเอาเชือกข้างขวามาทับข้างซ้าย
อย่าเพิ่งทำหัวหน้าหมู่ทำตามคุณครูดูคุณครูก่อน
นี่เอาขวามาทับซ้ายมันจะได้เป็นกากบาทใช่ไหม เสร็จแล้วเอามือสอดขึ้นไปค่ะหยิบหยิบหยิบตัวนี้ หยิบตัวนี้แล้วก็หมุนลงมาค่ะปึ๊บน่าได้แล้ว ทีนี้ชูขึ้นอย่างนี้อีก อ่าเอียงเกาะ ดึงเชือกอีกลูกมันสั้นไป ดึงดึงอีกดึงดึงหนูดึง
เอา เอาส้นของเชือกน่ะยาวๆหน่อยจักหน่อย
อ่า เสร็จแล้ว เอาข้างซ้ายค่ะ ซ้ายมาทับขวาเป็นกากบาทอย่างนี้ นี่ อย่างนี้เห็นไหมคะ
ผูกสอด ผูกสอด เอาเธอจะไปกองกันทำไมเลย
เสร็จแล้วเอาม้วนลงบันนี้ม้วนลง
อ่า
ม้วนลง ดึงขึ้นฟึบได้ยัง อ่ะถ้าทำ
ได้แล้วครับ
ถ้าทำอย่างนี้ได้แปลว่าทำได้ โอ้เก่งจังเลย
โอเค
นี่นี่ได้แล้วนี่ ถ้าใครทำอย่างนี้ได้แปลว่าถูกต้องนะคะ เออ นี่นี่นี่โยกดูโยกดู
โยกได้ไหม โยกเชือกได้ไหม
ยาดมยาหม่องใช่ไหมครับ อ่า อันนี้คือเบื้องต้น ถ้าถ้าถ้ามัน ถ้ามันไม่หายเราทำยังไงอีก ถ้ามันไม่หายดมยาแล้วมันยังไม่หายต้องทำอะไรอีกต่อไปดมไปหาหมอแสดงว่านักเรียนเป็นอะเป็นอะไรนี่ถึงมีขี้มูก
เป็นหวัด
เป็นหวัดนะครับ ไปหาหมอเวลาแบบต่อมา เป็นยังไง
ไหนวะ
อลิน
ไปหา
ไปหาหมอไปโรงพยาบาลถ้ามีแผลต้องทำอะไรต้องใช้อะไร อันดับแรกอะดูดูสิดูยาในกระเป๋าสิมีอะไรเอาหัวหน้ากลุ่ม ดูสิเอาลูกทีมมาดูมาดู มาดูกระเป๋าสิกระเป๋ายามีอะไร รักษาพี่เขาได้ไหมนี่
ได้อยู่
วาง วางสัมภาระวางสัมภาระ
เอ้ ย
วางสัมภาระรักษาคนป่วยเร็วๆ
ป้าแม่นะเต้ ไม่เห็น
เอาวางสัมภาระลงครับ อ่ะต้องใช้อะไรดูในกระเป๋ายาสิเรามีอะไรบ้างในกระเป๋ายาเนี่ย
พวกคุณยิงตรง
อ่ะพี่เฟิร์สเขาเป็นอะไรมาครับนี่ดูสิ
เป็นแผล
เป็นแผลเราต้องรักษาอะไร
ว่าปัดเท้า
ในเบื้องต้น ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกมีแผลแล้วนี่
ต้องทายา
ทาทายาได้ยังไงดูดูในกระเป๋าสิเนี่ยมีอะไร วางลงวางวางกระเป๋าลง อ่า ดูดูว่าต้องทำอะไรมีอะไร
เขาจะเตอร์ ล้าง
อ่านั่งลงค่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงอ่านักเรียนชายนั่งลงอ่ะดูสิอ่ะอันนี้สีฟ้าฟ้านี่ขวดสีฟ้าคืออะไร
เจอก็
แล้วก็อ่ะจับขึ้นมาดูจับขึ้นมาดูครับจับขึ้นมาดู เปิดดู อ่า อันนี้คืออะไร อันนี้ที่จับจับขึ้นมาคืออะไร
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์เอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้เช็ดแผล
เช็ดแผลใช้ภายนอกหรือภายในครับ
ภายนอก
ภายนอก ภายนอกคือนอกร่างกายเป็นแผลต่างๆนะครับ ภายในคือกิน อ่ะ อันดับแรกต้องทำอะไร มีอะไรบ้างในถุง
มีสำลี
สำลีต้องใช้กับอะไร อ่ะ
แอลกอฮอล์
หนูปฐมพยาบาลสิปฐมพยาบาลพี่เขาสิต้องทำยังไงตามขั้นตอนอ่ะทำเลยทำเลย อ่ะทำทำทำเออแกะสำลีออกมาครับ เปิดขวดด้วย เปิดขวดด้วยคนหนึงเปิดขวดคนหนึงเอาสำลีออกมา อันดับแรกต้องทำอะไรครับ ล้างแผลใช่ไหม
ล้างแผลกัน
ล้างแผลอ่ะสำลีชุบแอลกอฮอล์ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ นิดเดียว
ไอ้เหรอ
นิดเดียว ก็เธอมันก็จะเฮียใส่ตัวนี้ละวะอ่ะพอพอพออ่ะปิดฝาคนหนึงปิดฝา ปิดฝา
วางเลย
ไหนไหนเอาล้างล้างเช็ดสิเช็ดตรงแผลหรือเปล่า เช็ดตรงไหน
ไอ้
โอ้ย